คุณเพื่อนเพ่เอเล่นแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะวันนี้คนอยู่ที่ Airplane Park ครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวไข่อะไรก็ไม่รู้
เซอร์ไพรส์มากเลยชาดา
ไข่ไข่ช้างครับ
อ้าว ดูก่อนนี่เห็นไหม
แกะเลยนะครับ
อังมาจาก Angry Birds นะครับขุนพลชอบตัวนี้ก็เลยซื้อมาตัวเดียวเลยนะครับ
ไข่
ชื่อ
ช้าง
ชัค ชักกี้
ไล่ด่า
สีเหลืองนะคะ เพราะขุนพลชอบตัวที่มันเร็วๆ
ไล่ด่า ไล่ด่า
<laughs> เรามารีวิวกันเลยดีกว่าเนาะ
แกะเลยครับ
แกะเลย มีสกอตเทปแปะอยู่ลูก
แม่แกะแล้วลูก
ครับ
นี่มีตรงนี้มีสกอตเทปตรงนี้อยู่นะครับ
ครับ
ข้างในเห็นไหม นี่ข้างในเป็นแบบนี้อยู่นะครับ
เออ
ขดตัวอยู่ในไข่
<laughs>
อ่า เดี๋ยวค่อยๆหมุนนะ
แกะเลยครับ
นี่ อันนี้ปีกมันอยู่ทางนี้ อ่า เราจะมา
แกะเลยครับ
เจาะไข่ปัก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  แกะ อันดับแรกต้องสติกเกอร์ก่อน คุณพลลองคุยให้พี่ๆฟังก่อนว่าที่นี่สวยไหม
ที่นี่สวยนะครับเอา
มีอะไรบ้าง
ที่ มีร้านกาแฟอะไรเต็มเลย
อืม ใช่
แล้วมัน
แล้วพลพลไปดูอะไรมาเมื่อกี้
เครื่องบินใหญ่ครับ
อืม
เครื่องบินยักษ์ครับ
ไม่ยอมออกมันเป็นสติกเกอร์เหนียวมากเลยนะ
เอาไป
หิวข้าวไหม
ไม่ครับ
Angry Birds นี้ก็ยังมีมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะแตก
แกะอีกข้างหนึ่ง
มันเหนียวมากเลยค่ะ ปิดไว้
เราจะเปิดแล้วนะคะ
อ่าลองเปิด โอเค
อ้าว มันเป็นแบบเปิดแงบได้
ยื่นมือสิ
อ่า ทีนี้ขอดูดูดูให้ชัดๆก่อนนะว่ามียังไงบ้าง
อ่ามาดูก่อน
อันนี้น่าจะเป็นปากมันไหม สีส้มๆแล้วก็มีปีก
ใหญ่
เฮ้ย มันมีลายอะไรตรงนี้ด้วยอะ
ลายก้นนะ
ลายก้นมัน แล้วทีนี้มันทำไงนะ
เปิดตรงข้างล่าง
อ่าเอาปีกออกมาก่อน
อ๋ออันนี้เออแค่นั้นแหละเปิดเลย
พ่อต้องซูมใกล้ๆเลยนะ
ครับ
จะได้เห็นเอาแต่ชักเลย
เอออันนี้ มันไม่ต้องเปิดนี่เป็นแบบนี้เลย
เย้ ปีกมาแล้ว
หมุนหัวหมุนหัว
หมุนหัวขึ้นมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหน้ามาแล้วลูก เย้ เจ้าชัก นกอะไร นกจรวด
นกจรวด ความเร็ว
ด้านออกมา
ความเร็วสูง
สูง
สงสัยผิดด้านลูก อันนี้เป็นด้านหลัง <laughs> หมุนไปอีกทีหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับ
แน่เฮ้ย
ไม่ใช่หมุนถูกแล้วแต่ว่าต้องเอาปากเอาปากออกมาก่อนหมุนกลับ
เอาปากออกมาก่อนเหรอ
ไม่หมุนกลับ
อันนี้หางมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
หมุนไปทางหมุนไปทางนู้นแหละ
หมุนไปทางนี้
ไม่ไม่ใช่ หมุนไปทางนั้นแหละนั่นแหละหมุนมาเลยแล้วเอาปากอ้าออกมา
อ๋อ อ่ะอ่ะหมุน หมุนไปอีกรอบนึงใช่ไหม
ถ้าหมุนไป ถ้าหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่ได้ต้องเอาปากออกมาก่อน
อ๋อ โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาปากออกมานะครับ อุ้ยปากมันเอาออกยากอ่ะ
โอ้ เฮ้ยมันจะมาทำให้
อ่าดึงดึง
เราเห็นปากมันแล้ว
ดึงปากออกมาก่อน
ก็แบบนี้
นี่ไง แล้วก็มีจุก
ค่อยๆดึง
จุกของมันด้วยนะครับ
ผม อ่ะไม่ช่วยสิ
เย่มา แม่ช่วย
เฮ้ย ปีกหัก กับปีกไว้
โอ้ย มันเป็นอะไรที่แข็งมากเลยอ่ะ เอาขาออกมาก่อนแล้วกัน
เฮ้ยขา
เอาเอาหางออกมาก่อนนะหาง เอาค่อยๆงอกมาทีละส่วนนะเจ้าชักน้อย
ชักน้อยดื้อดีกว่า
โอ้ย แม่กลัวมันหักมากเลยอ่ะ
ขนมพอมันจะได้
อ่ะเอาจุกมันขึ้นมาลูก
เย่
แข็งเหรอแม่ช่วยไหม
เย่
มันจะต้องตั้งขึ้นเลยเป้า
ได้แค่นั้นหรือเปล่าลอง
ไหนดูซิไหนแม่ลองดูอีกนิดนึง
ได้แค่นั้นเหรอมั้ง
สงสัยมันจะได้แค่นี้อ่ะมันเอาขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะอากลางปีกกลางปีก เฮ้ย ชักตัวกลมๆมากเลยอ่ะ แต่ว่าในเรื่องอ่ะ ในเรื่องชักตัวเพียวอ่ะไหนลองวางกับหญ้าซิช้างมาหาอะไรกินบนหญ้ากันดีกว่าพี่พลพามาเที่ยวสนามหญ้านะอุ้ยน่ารักเลยอ่ะอันนี้ไข่ของเธออยู่บ้านเวลาจะนอนค่อยเข้าไปนอน
เข้าไข่นะ เข้าไข่นะ
อุ้ยดูสิมันอยู่กับหญ้าน่ารักอ่ะ
เวลา ถ้าเข้าไปตอนต้องคุบคุบคุบอะไรหมดให้หมดก่อน
ใช่แล้วชักมันร้องไงนกจรวดความเร็วสูง
โชว์
ชิวไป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 ชิว <laughs> พาน้องไปวิ่งบินหนึ่งรอบไป
โอเค
โชว์บินหนึ่งรอบนะไปเดี๋ยวคุณพลจะโชว์บินหนึ่งรอบนะคะพาน้องไปบินสูงๆเลยนะ ไปกันเลยบินฟิว <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะครับ
น้องช้างก็ขอไปเที่ยวที่เครื่องบินก่อน
อ่าช้างไปเที่ยวเครื่องบินก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะผม
ใช่ครับ
สวัสดีครับสลางเฮโย ไหนทำยังไง อ๋อ <laughs> ให้มันเป็นหัวใจไหมสลางเฮโย
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย